อย
ครับสวัสดีครับผมรักแสนสุขสทยบางแสนครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
สเตฟานครับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็สามสี่อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิรักษ์มวยไทยครับ
ก็อยู่ที่
อุดร
ดอนอยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อม
ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับฝีมือได้
<laughs> วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรชยุทธนะ
เข่าได้ ครับ
ยังไม่เคยต่อยกัน ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูดูมาครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยบู๊ครับเดิน
วันนี้เลยมาต่อมาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดี๋ยว เราดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยใคร
ฉลามเงินครับ
ไปบ้าง
ชนะมาครับ
ชนะมาวันนั้นชนะคะแนนเนาะ
ชนะน็อกครับ
น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้าวันนี้ต่อร้อยยี่สิบเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ลดปอนด์หนึ่งครับวิ่งวิ่งมา
ตอนนี้นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามสามสี่โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบไปครับ
คนจังหวัด
อุดรครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ้าววันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ